สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราในช่วง
ในช่อง
พบกับพวกเราช่อง React
หมด ออน
On <laughs> วันนี้จะมา React เพลง เพลง We Go Up
โอเค
ของ
BABYMONSTER
กลับมาแล้วกับ BABYMONSTER เพลง
ใช่แล้ว
We Go Up นะครับ แล้วก็วันนี้เพิ่งจะปล่อยสดๆร้อนๆเลยเนาะใช่ไหม
ถูกต้อง
ใช่ <coughs> ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราไปดูกันเลยดีกว่า
ไปกันเลย
โอ้
หึอะไรอ่ะ มันคือเหรียญเนาะ
ไม่รู้นะ
อุ้ยแต่อุ้ยวิโอ้โหเอฟเฟกต์คือตะการตาเวอร์อะ
อือหือ
โอ้โห
เล่นใหญ่เวอร์
เออ ว้าย
ว้าว
เลิศ
สวยมาก
สวยมาก
เมงก้อย
อืม มัดผมทรงนี้ดีอุ้ย
หุย
มีพลังเหรอ
ว้าย
ว้าย
แม่ซามูไร
เว้ยอันนี้เท่อะใครอะ
อุ้ยเลิศว่ะ
ใครอะ โอ้
ว้าว
แล้วอีกคนเหรอ
อุ้ยสวยมาก
ชื่ออะไรนะ
อาซา
เออเออเออสวยอะ
วาย วายแคนนี่
เออ
โอ
โอ้โอ้้
อายอน ทำไรอ่ะ
โอ้สู้สู้ใหญ่เลยอะเหมือนดูหนังเลยอะ
อื ม เลิศ
โอ้จังหวะดีมากอะ
ว้าย
สมกับเป็น BABYMONSTER มากเลยอุ้ยสวยมาก
สวยมาก โลล่าลูก อุ้ย
โอ้โหโอ้ดีเพลงดีมาก
ดีดี ว้า
ว้าวพาริตาโหสวยจริงอะ
สวยจัง โอ
พลังอะไรอะ
้ ไม่รู้
ไม่รู้เลย ทุกคนเหมือนมีพลังหมดเลยอุ้ย
อือหื อ
อุ้ยความเร็วปะเมื่อกี้ความเร็วปะ
แอคชั่นปะเนี่ย ไม่มั่นใจ
อืม
เอาเลยลูก
อู้อู้ อู้
จิ๋วแต่แจ๋ว
โอ้ อู้อู้ อุ้ยเหมือนดูหนังเลยอะ โอ้
อุ้ย
โห
เลือดสาดอุ
อุ้ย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 คน้นี้
ย คนนี้ชื่ออะไร
วาย รอราว้าว
ว้า ย แม่สาวพลัง
อุ้ยอุ้ย
อือหือ
อุ้ยดวงตาคือเลิศมาก ว้าว
ว้าย
อุ้ยตอนแบบลืมตาคือเลิศชอบ
อือหือแม่สไนเปอร์
โอ้ อุ้ยคนนี้เขาเป็นนักแม่นปืนแน่เลยโอ้โหนี่นี่นี่โอ
ว้าย
้
แขนเหล็กปะ
อุ้ย
โอ้โหเท่ไม่ไหว
เหมือนหนังมากอ่ะ
อือหือ
ว้ายอุ้ยสวยทุกรอบเลยออกมา
โอ้โหสวยพิฆาตมาก
อืม ออกมาทีไรสวยโว
อือหือโอ้เสียง
้
เสียงเพราะมากเลยอ่ะ
โอ้ ร้องดีมากอะ
โอ้โหเลิศ
เสียงร้องดีมาก
อือหือโอ้แม่นินจาสาวปะ
เนี่ยเนี่ยคืออะไรอะ
นินจา
ไม่ จังหวะคือดีมาก
อือหือ เลิศว่ะ โอ้โห วาย จี วาย จี ทำอะไรวะเนี่ย
ว้ายเดินออกมาเมื่อกี้เลิศนะเนี่ย
โอ้
ยืนกันหกคนอะเลิศมากอุ้ยน่าเสียดาย
หกพยัคฆ์สาวมหาปลัยปะ
เออ
อือหือ
ถามจริงอันนี้คือ เอ็ม วี หรือหนัง <laughs> เออเหมือนมากเลยอะ
ภาพยนตร์ หนังเลยล่ะ
โอ้ดีมากอะดีมากอะ
โหทำดีอ่ะ แต่ละคนคือแบบมี skill เป็นของตัวเองปะ
มีพลังของแต่ละคน
เออ
คนแรก
ลูกะน่าจะเป็นนินจาสาวไหม
ลูก้า ไม่แต่เขามีความเร็วนะ
ก็
อ๋อวาร์ปได้
อืม ก็นินจาก็กระโดดตุ้งตั้งตุ้งตั้งแล้วก็มีไอ้นี่ไง
เขาว่าไม่น่าใช่เพราะว่ามีคนหนึ่งที่เป็นดาบซามูไรนะนั้นน่ะเป็น
ก็อันนั้นซามูไร
ซามูไรก็คือคือนินจาไง
ก็ซามูไร ไม่ใช่นินจา
คือนินจาเหมือนกัน
ไม่
เพื่อนๆคิดว่ายังไงครับ <laughs> โอเค
ไม่ แล้วก็น้องแคนนี่
นี่เขา
นักมวยไทยไง
จีเขาไอ้นี่ไงจีจ้าไงทู่ต่อยต่อยต่อย
แล้วก็มือวางระเบิด
อืมอันนั้น
<laughs> มือวางระเบิดอายอนปะ
ทำไมเขาเหมือน ไม่รู้ว่าเขาเขาตาลายปะแต่เขาเห็นนางแบบเหมือนมีความเร็วอะ ตอนหลบอะตอนหลบลูกกระสุนอะ
ก็ฉันเก่งอ่ะ
พลังความเร็วไง
ก็ฉันเก่งอ่ะ ฉันวางระเบิดด้วยอ่ะ
เออ
ถล่มเมืองไปเลย
ใช่แล้วก็ชอบลอล่า
โลล่า
อ่ะโลล่าเขาก็ลอล่าตลอด
นัก
ขอโทษนะครับ
อะไรนะ sniper สาว
ใช่
แล้วก็พลิตา เจ้าแม่
วันด้าเขาให้ยกเป็นวันด้าเลย
พลัง ควบคุมดินน้ำลมไฟ
อืม
ใช่ไหมเนาะ
ก็ก็ไม่
ต้องสตอมหรือเปล่าเธอ
แต่ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ก็พลังถือว่า สุดน่าจะพลังสุดเยอะสุดแล้วมั้ง
แต่ ถือว่าดีนะ คือแบบตั้งแต่ตั้งแต่ เอ็ม วี รุ่นพี่อะ
อืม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 
ที่ใช้ ซี จี อะไรอย่างเงี้ย นี่เริ่มใช้ ซี จี แล้วนะ
แต่เพลงนี้คือ เลิศมาก
อืม
ชอบเนื้อเพลงชอบท่อนร้องแบบ
ท่อนแรปเปิดมาคือแรปจึ้งเลย
อืม
เลิศมาก
ใช่ดีมาก
อืม แล้วก็ท่อนฮุกเนาะ we go up ตึ๊ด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  we go up น่ะ
โยกเพลินอะ
เออ
โยกเพลินมากเพลงเนี้ย
ติดหูอยู่นะ
โยกเพลินจริงๆเพลงเนี้ย
เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ ชอบกันไหมครับ เอ็ม วี นี้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กดกระดิ่ง
กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ
แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับเพลงหน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อย่าลืมไปบอกกันนะครับว่าเมื่อกี้นินจาหรือเปล่า
นินจา
<laughs> หรือซามูไรก็คือนินจาเหมือนกัน
นินจาจ้ะ